น้องยายไหมมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอมาเจอกับใหม่อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ค่ะพบกับแขกรับเชิญของใหม่ดีกว่าแต่ขอเกริ่นประวัตินิดนึงนะคะ
อืมๆ
เธอคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ทำงานในอาชีพที่สาวๆหลายคนอยากทำมากพี่โอนั่นก็คือแอร์โฮสเตสนะคะไม่พอยังทำอาชีพนะคะมีเป็นไกด์เป็นอาจารย์แล้วก็มีธุรกิจอีกมากมายซึ่งถือว่าถ้าที่พูดมานี่คือประสบความสำเร็จมากๆ
อืม ครับ
แต่เชื่อไหมว่าณวันนี้หันมาทำออนไลน์และประสบความสำเร็จไม่แพ้อาชีพเดิมเลย หมายอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมแขกรับเชิญคนนี้ถึงตัดสินใจมาทำออนไลน์ทั้งที่เดิมทีอาชีพเหล่านั้นมั่นคงอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะพบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยดีกว่านะคะโค้ชบีนะคะหรือว่าคุณนันทภักดิ์จุติรัตน์นั่นเองค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ
โอ้โฮ
้ เป็นไงคะ
ค่ะ
แล้ว
คุณ
ผมชอบในช่วงของคุณยายไหมนะครับเพราะว่าคุณยายไหมเนี่ยเขาจะมีแขกที่หลากหลายอาชีพ
ใช่
แต่ว่าทุกคนเนี่ยมุ่งไปสู่ทางเดียวคืออยากจะประสบความสำเร็จและเครื่องมือที่เขาใช้คือออนไลน์
ใช่
ชอบฟังความหลากหลายดีครับอย่างโค้ชบีเองก็เป็นแอร์มาหลายปีเลยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ก็พอเรียนจบปริญญาโทนะคะ ก็ไปเป็นแอร์โฮสเตสนะคะของสายการบินต่างชาติสายการบินหนึ่งก็ทำอยู่นานนะคะจนเป็น
อืม
Chief Purser นะคะ ก็คือไม่ได้อยู่เมืองไทย แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำอาชีพอีกหลากหลายเลยเดินทางตลอดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือมาเป็นไกด์ด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะก็เลยแบบว่ามาเป็นไกด์พาคนไปเที่ยวต่างประเทศ
เออ
แต่ว่าอยู่ๆพอมีโควิดนะคะใครจะไปคิดว่าสายการบินพาณิชย์จะหยุด
อืม ครับ
นะคะ เดินทางระหว่างประเทศไม่ได้เลย
ค่ะ
นะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็แบบที่เขาจองมาค่ะ ก็ cancel หมดเลย
ค่ะ
นะคะ ก็เลยคิดว่าเอยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราตอนแรกปีแรกเราพอจะไหวนะคะ
อืมๆ ครับ
เอ๊ะพอปีที่2มันทำไมมันไม่จบสักทีนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเรามาลองอีกสักอาชีพหนึ่งนะคะก็เลย
อืม
ลงทุนทำธุรกิจแฟรนไชส์ตอนนั้นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะทีมงานขาขอขึ้นเบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่อนะคะของโค้ชบีสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะดูรูปจนเพลินอุ้ยชีวิตแบบว่ารูปเรื่องราวเพลินมากนะคะคือเดี๋ยวนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มองหาอาชีพอีกจริงๆอ่ะเดิมทีก็น่าจะแบบมีสตุ้งสตังมีเงินเก็บทำไมมองหาแบบ
ค่ะ <chuckles> <chuckles> ค่ะ
ช่องทาง
ก็คนขยันไง
อ๋อเหรอ <laughs> เรานี่คืออาชีพเดียวเลย
เออโค้ชบีเออโค้ชบีเขาขยัน
คือมันเหมือนว่าเราอยู่เฉยๆแล้วมันไม่สนุกนะคะ
เออเออ
เรารู้สึกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นเราเคยทำงานมีคนทำงานตลอดนะคะ
อืม ค่ะ
เดินทางไปนู่นไปนี่ไปตลอดนะคะพอนี้พอมันหยุดนิ่งๆเพราะว่าพอโควิดมันเหมือนปิดเทอมยาว
ค่ะ
อืม
นะคะ เราก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราหาอีกสักอาชีพหนึ่งก็เลยมาทำธุรกิจแฟรนไชส์อีกอันหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะ คราวนี้เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาไม่ได้ดังมาก่อนเนาะเพราะว่าเป็นเราไปซื้อแฟรนไชส์เขามา
อืม
ค่ะ
คราวนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจตรงนี้ให้คนเขาเห็นรู้จักมากขึ้น ก็เลยมามองหาการตลาด และการตลาดตอนนี้มันก็ต้องเป็นการตลาดออนไลน์ ถึง
อืม
ใช่
จะตอบโจทย์นะคะก็เลยมาเริ่มมองหาว่าเราจะไปเรียนคอร์สออนไลน์ที่ไหน
ใช่ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
เราไม่มีความรู้เลยนะคะศูนย์เลยนะคะ
อืม
เราก็เลยมา search ดูแล้วก็มาเจอคอร์สออนไลน์ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ใครจะไปคิดอะเนาะว่าแอร์โฮสเตสที่แบบมั่นคงนะคะอาชีพที่แบบว่าจะต้องบินนางฟ้าก็คืออยู่แบบบนท้องฟ้าตลอดเวลาใครจะคิดว่า
เนาะ ครับ
<chuckles>
โควิดจะทำให้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นนะคะที่ตัดสินใจก่อนที่จะมาทำออนไลน์มีอาชีพอะไรบ้างคะ
ก็ทำเยอะเลยนะคะ <chuckles> ก็คือพอตอนนี้ที่เริ่มต้นจากตอนเป็นแอร์นะคะแล้วก็มาเป็น
ค่ะ
spa manager ก็เดินทางไปอาเซอร์ไบจานนะคะไม่ทราบไม่รู้จักกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอาเซอร์ไบจานจะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับรัสเซีย
ค่ะ อา ค่ะ
ก็ไปอยู่นานอยู่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาเมืองไทยนะคะก็มาเปิดธุรกิจสปาของตัวเองนะคะแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลแล้วก็มาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย
อืม โอ้โฮ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
<chuckles> มันอยู่ไม่นิ่งนะคะ <chuckles>
ค่ะตอนนั้นรวมๆแล้วเม็ด
เออ
ค่ะ
เงินแบบว่ารายได้เท่าไรอะคะโคชบี
ก็เหมือนกับชีวิตดีๆใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
เออ
มีหลากหลายอาชีพด้วยแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ดีนะคะที่เรารู้สึกว่าแบบเราก็ทำหลายๆอย่างเราก็สนุกด้วยนะคะก็เยอะอยู่นะคะตอนนั้นแต่ว่าพออยู่ๆพอเกิดโควิดขึ้นมานะคะอาชีพที่เราเคยมีแบบเราเดินทางต่างประเทศเยอะๆนะคะเราไม่ได้
อืม ค่ะ
ไม่ได้เลย
ทำเลย
อืม
ก็เรารู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่น่าเชื่อค่ะกับการที่อยู่ๆเราชีวิตที่เราเคยดีมาตลอดเราได้เที่ยวด้วยอะไรได้เงินด้วยได้รายได้ด้วย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่ได้แล้วค่ะ
อืมค่ะแล้วมาเจอออนไลน์เพราะว่า
ค่ะก็พอเราสนใจที่จะทำร้านธุรกิจแฟรนไชส์ตัวนี้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเนี่ยเราก็ต้องหาความรู้นะ
แฟรนไชส์อืม อ๋อ
อืม
คะเพราะว่ามันจะต้องใช้ออนไลน์แล้วล่ะปัจจุบันนี้นะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าพอคนที่อยู่บ้านหลีกเลี่ยงการออกข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการที่จะ
ค่ะ
รู้เรื่องของออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
อืม
นะคะก็เลยคิดว่าถ้างั้นเรามาลองเรียนดีกว่านะคะคอร์สออนไลน์พอมาลองเรียนเนี่ยเราก็ลอง search เข้าไปอันเนี้ยเขาสอนการยิง ad โฆษณา
ตอนนั้นเห็นใครตอนนั้นโคชบีเห็นใครถึงได้ตัดสินใจอะเข้ามาลองเรียนดูตอนนั้นเรียนกับใครคะ
ค่ะ โอ้เรียนกับก็ครูนะคะก็เป็นแบบครูสถาบันอันหนึ่งนะคะที่สอนเกี่ยวกับธุรกิจนะคะก็เรียนกับครูโน้ตนะคะ
อา ค่ะ อ๋อ
อืม
แล้วก็ครูปันนะคะก็คือแบบเราเรียนกับครูโค้ชที่ประสบความสำเร็จจริงๆเพราะเราเห็น
อ๋อ ค่ะ แม่โน้ตที่ทำตลาดใช่ไหมพี่เป้
ว่า ค่ะที่ประสบ
อืมๆ
อืมอื
ความสำเร็จจริงๆนะคะเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยอันเนี้ยเราเชื่อใจได้เลยนะคะว่าเขาจะสอนสิ่งที่เป็นประสบการณ์ชีวิตจริงๆของเขาให้กับเรานะคะเพราะว่าเราเองคือเราไม่มีความรู้เลยศูนย์แต่ที่นี่ดีมากน่ารักเพราะว่าพอเราเนี่ยไม่มีความรู้เรามาเรียนเนี่ยเราจะมีครูพี่เลี้ยงนะคะคอยดูแลนะคะเราไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็จะ
มๆๆ ค่ะ
อืม
สอนตั้งแต่การโหลดแอปพลิเคชันเลยนะคะเพราะว่าบีทำธุรกิจอื่นๆมาเยอะแยะ
อืม
เออ
ค่ะ
เราไม่รู้เรื่องนะคะพอมาทำก็แบบอุ๊ยเรียนแล้วแบบพอเรียนไปเรียนไปอะค่ะเราลงมือทำจริงก็ได้ผลลัพธ์จริงนะคะแล้วไม่ใช่แค่การต่อยอดธุรกิจของตัวเองมันยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยที่สามารถจะสร้างชีวิตแล้วก็พลิกชีวิตได้เลยทีเดียว
อ๋อ ครับ
นะคะ
เออจุดน่าสนใจของโค้ชบีเนี่ยคือแกมีธุรกิจแฟรนไชส์อยู่แล้วแต่แกอยากจะเอาแฟรนไชส์ติดปีกไปทำ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ออนไลน์ใช่ไหมฮะแต่ไม่มีความรู้ออนไลน์ก็เลยเจอคอร์สเนี่ยเลยไปเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อจะเอาความรู้มาเสริมกับธุรกิจแฟรนไชส์ที่ทำอยู่
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าอ่ะแฟรนไชส์ติดปีกก็ดีแล้วก็มาได้อีกหนึ่งธุรกิจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งอาชีพจากออนไลน์ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลย
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเราบินตลอดเลยเรา
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีเวลากับครอบครัว
ครับ
นะคะ แต่อันเนี้ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยดีตรงที่มันไม่มีหน้าร้าน
อืม
นะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ค่ะ
เราทำงานที่ไหนก็ได้ เป็นอาชีพที่อิสระ เป็นนายตัวเองมากเลยนะคะเราไปเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย
ค่ะ
สนุกด้วยสร้างรายได้ด้วย
อืม
อืมค่ะแล้วเดิมทีมีความรู้เรื่องออนไลน์อยู่ไหมพื้นฐาน
นะคะ ศูนย์เลยค่ะ
ศูนย์เลย
อืม
ศูนย์จริงๆค่ะ
แล้วอย่างงี้เข้าไปเรียนยากไหม
จริงๆไม่ยากนะคะ
อือ
คือเราก็แค่เดินตามคนสำเร็จ
อืม
คนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่เดินตามเรายังไงเราก็ทำได้
อืม
อืม
นะคะเริ่มต้นทุกอย่างแล้วก็เขาจะมีครูพี่เลี้ยง แล้วครูโค้ชเนี่ยสอนเราอย่างละเอียดนะคะ เราจะเรียนกันเนี่ย5วัน 5 คอร์สนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการพลิกชีวิตนะคะ ให้เป็นนักธุรกิจออนไลน์นะคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเนี่ยสนใจแล้วไม่สมมุติหรอกจริงๆก็สนใจนะถ้า
ค่ะ ค่ะ
อืมๆ
เกิดอยากจะเรียนบ้างเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรานะคะ เราจะมีการเรียนเนี่ย5วันนะคะ ซึ่งเราจะประกอบไปด้วย 5 เสาหลักนะคะ ของการเป็นพื้นฐานธุรกิจออนไลน์นะคะ จะประกอบไปด้วยการปรับ Facebook Profile ให้เป็นมืออาชีพนะคะเพราะว่าเราย้ายจากข้างนอกร้านข้างนอกมาเป็นข้างในออนไลน์นะคะ
อืม
เราก็ต้องมีการปรับให้ร้านเนี่ยสวยดูดีนะคะ น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วเราก็จะมีการ สอนเรื่องของการตัดต่อภาพนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็สอนคอนเทนต์นะคะ เขียนยังไงให้3บรรทัดแรกน่าสนใจ
อืม
แล้วก็คนหยุดนิ้วโป้งอยู่ที่เรา
ครับ
นะคะ แล้วก็สร้างเพจนะคะ เพจก็คือร้านที่สามารถจะช่วยเราโปรโมทธุรกิจหรือว่าสินค้าของเราได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยิง ad โฆษณาสำคัญมาก เพราะว่าเราจะยิงไปที่กลุ่มเป้าหมาย แล้วให้ได้ผลลัพธ์ที่ คุ้มค่าที่สุด
อืม
นะคะ
คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือใช้เวลาเรียนแค่5วัน
ค่ะ 5 วันค่ะ
ทำเป็นเลยคล่องเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติหลังจาก5วันสักวันที่6เรายังรู้สึกไม่ชำนาญอยู่อย่างเงี้ยจะมีใครช่วยดูแลไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ เพราะว่าครูพี่เลี้ยงอะค่ะ ที่ตอนที่เราเข้ามาครูพี่เลี้ยงจะอยู่ดูแลเรา แล้วเขาก็จะสอนนะคะ คือถ้าเรายังสงสัยตรงไหนเนี่ยเขาจะคอยดูแลอยู่ข้างๆเรา คือเขาจะอยู่กับเราตลอดเส้นทาง จนเราเนี่ยสามารถทำ
อืม
อ
เป็น แล้ว
ค่ะ
ืม
ก็สร้างอาชีพได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้บีเองก็เป็นครูโค้ชเหมือนกันนะคะ
อืม
อ๋อ
เราก็จะอยู่ดูแลกันไปค่ะค่ะ
อืม ค่ะโค้ชบีคะมันจะมีแบบอย่างลูกศิษย์บางท่านอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเรียนเรียบร้อยแล้วประสบความ
ครับ
ค่ะ
สำเร็จแล้วทีนี้อาจจะกลับมาเติมวิชาความรู้ใหม่มีแบบกลับมาเติมอีกไหมโค้ช
มีค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่เราเรียนน่ะมันเป็นคือพื้นฐานแต่พอเรายิ่งทำไปอะเรายิ่งรู้ลึก
ค่ะ
เรายิ่งรู้สึกสนุกนะคะ
อืม
แล้วมันมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายในโลกออนไลน์นะคะ ตลาดออนไลน์ 50 ล้านคนนะคะและความรู้ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เราจะเอามาช่วยในเรื่องของการตลาด
ค่ะ ค่ะ
มีให้เราเรียนรู้ไม่รู้จบนะคะ ต้องอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอือฮึ
โค้ชบีหันมาทำงานทางด้านนี้ทางด้านออนไลน์แบบเนี้ยนานแค่ไหนคะ
ค่ะ จริงๆไม่ยังไม่ถึงปีเลยค่ะเดือนนี้เดือนที่10เองนะคะแต่
อืม
โอ้
บอกเลยว่ามันคือเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วลงมือทำแล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้เร็วมากๆนะคะตอนนี้ก็คือรายได้ก็6หลักแล้วนะคะคือ
ครับ
10 เดือน
แบบ ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าออนไลน์จะเ
ครับ
อืม
ป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะแล้วตอนทำออนไลน์ที่บ้านว่าไหมเออ
อืม
ก็ที่บ้านก็ตอนแรกก็งงๆเนาะ
เขาอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยเดิมก็ดีอยู่แล้วออนไลน์จะไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยมันคือแม่ค้าไหม
ใช
ค่ะ
่
แม่ค้าออนไลน์เราก็บอกว่าไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์คือมันเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่เราสามารถที่จะทำงานนะคะภายใต้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะคือมันดีมากๆมันดีมากกว่าคือตอนนี้อยากให้เขาลองเข้าใจแล้วก็เปิดใจนะคะก็อธิบายให้เขาฟังว่าออนไลน์ณขณะนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะคะถึงแม้ธุรกิจที่เรามีอยู่เราจริงๆแล้วก็กระทบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยกระทบในเชิงบวก
ค่ะ
นะคะถ้าที่อื่นน่ะก็จะเจอเยอะเหมือนกันนะคะเรื่องของการ
อืม
ว่าจ้างงานใช่ไหมคะอะไรพวกนี้เนาะแต่ออนไลน์เนี่ยเราทำเราก็ปลอดภัยเนาะเราอยู่ที่บ้านเราทำงานได้นะคะ
ค่ะ
อืม
สร้างอาชีพได้เลยค่ะ
เออพูดสรุปค่าเรียนอะไรกันก่อนไหม
เออๆๆ
ค่ะ
เออพูดมาเสียขนาดนี้แล้วเนาะ
ลืม
อยากทราบแล้วใช่ไหมคะค่ะก็ปกตินะคะ
ค่าเรียนแพงไหมคะ
9,700 บาทนะคะแต่ว่าสำหรับแฟนรายการนะคะ
ค่ะ
ลดเหลือ 97 บาทตัดศูนย์ออกไปเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะตัดศูนย์ออกไปเลยแล้วก็นะคะเราเวลามาเรียนเนี่ยเราจะมีครูพี่เลี้ยงดูแลนะคะแล้วก็
อืม
อืม
ที่สำคัญนะคะเราจะมีแถมให้สำหรับ TikTok นะคะเพราะตอนนี้ TikTok ก็กำลังมาแรงนะคะเราเรียนรู้
ใช่ค่ะ
TikTok เอาไว้เราก็สามารถที่จะสร้างเงินได้แล้วก็แถมนะคะไลฟ์สดให้คนรักแล้วก็ควักตังค์ด้วยแต่ว่าพิเศษสำหรับ100ท่านแรกเท่านั้นนะคะถ้า101เนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้ราคานี้ได้แล้วนะคะต้องขออนุญาตกลับไปที่
ค่ะ
9,700 นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ติดต่อนะคะที่ LINE แอดนะคะแอดมีแอดด้วยนะคะ OK599 นะคะหรือว่าติดต่อที่064นะคะ953
ค่ะ
9535นะคะ
ค่ะ100ท่านแรกตอนนี้ add ไลน์กันมาได้เลยนะคะสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดเกินไปอ่ะจาก100ท่านก็คือ ราคาวันนี้เนี่ยค่ะก็คือพิเศษมาก97บาทอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบค่าเอกสารค่าน้ำ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชาอะไรไปซึ่งถูกมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ที่ได้มานี่ถามหน่อยว่าอย่างส่วนใหญ่ คนอาจจะมองว่าเดิมทีเนี่ยเรามีต้นทุนสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยการมาทำออนไลน์อาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพเดิมอยู่แล้วอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ จริงๆไม่เลยค่ะเพราะคนที่เริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ทุกคนศูนย์
ค่ะ
อืม
นะคะความรู้เราไม่ว่าเราจะทำอะไรมานะคะหรือเรียนอะไรมาความรู้ออนไลน์เราเป็นศูนย์ทุกคนเท่ากันนะคะเรียนรู้พร้อมกันเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะคะแล้วก็เรียนรู้จากครูโค้ชที่ประสบความสำเร็จซึ่งมันเป็นประโยชน์สำหรับมามากเพราะว่า
อืม ค่ะ
อืม
เราไม่ต้องไป ลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมถามผมมาเยอะนะ
อืม
บอกว่าเอ๊ะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์แล้วจริงๆเนี่ยพอธุรกิจข้างในเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างที่อย่างโค้ชบีก็บอกว่าโค้ชบีมาเจอธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่มาจากเรียนออนไลน์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็คือเราเนี่ย จริงๆแล้วคือพอเราย้ายร้านนะคะ
ค่ะ
อืม
หน้าร้านเราเนี่ยไม่มีแล้วเราย้ายร้านจากข้างนอกเข้ามาอยู่ข้างใน
อืม
เราก็มาเริ่มทำให้ร้านของเราเนี่ยน่าสนใจแล้วคราวนี้เราก็ต้องมารู้ว่าเราจะขายอะไรในร้านของเราเรา
เออ
อืม
ต้องมาเริ่มมาเรียนรู้ใส่ความรู้ให้กับตัวเองว่าสินค้าของเราคืออะไรแล้วเราเนี่ยจะขายในตลาดช่องทางไหนซึ่งตลาดในออนไลน์ก็คือแพลตฟอร์มซึ่งประกอบไปด้วย
อืม ค่ะ
Facebook นะคะ TikTok IG
อืม
อืม
อะไรพวกนี้ซึ่งเราต้องใส่ความรู้เข้าไปเราถึงจะสามารถทำธุรกิจออนไลน์ให้ดีขึ้นได้
ค่ะ
ซึ่งเขามีสินค้าให้
ใช่ค่ะเราก็จะมีการแนะนำนะคะ
ถูกต้องไหมฮะ
อืม
สำหรับท่านที่มีสินค้าอยู่แล้วหรือธุรกิจอยู่แล้วก็สามารถเอานำความรู้ความออนไลน์เนี่ยไปต่อยอดได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีเนี่ยเราสามารถ
ค่ะ
อ๋อ
แนะนำได้ว่าสินค้าแบบเทรนด์ตอนนี้มันคืออะไรเพื่อที่ให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ถูกนะคะ
อืมอย่างโค้ชบีเองก็มีสินค้าอยู่แล้วที่เป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สินค้าแฟรนไชส์
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
แล้วมัน work ไหมฮะหลังจากที่เราเอาความรู้ออนไลน์มาติดปีกให้กับแฟรนไชส์ของเรา
เออ ค่ะ
ช่วยได้เยอะมากค่ะ
อืม
นะคะทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นแล้วก็คนรู้จักมากขึ้น
อืม
อืม
แต่อย่างที่บอกคือว่าธุรกิจออนไลน์พอเราเข้ามาเรียนเราถึงได้รู้ว่ามันดีกว่าที่คิดนะคะมันทำได้เลยแบบว่า
อืม <chuckles>
<laughs> ค่ะ
สามารถสร้างรายได้ให้เราอีกกระเป๋าหนึ่งได้เลย
อืม
อืมค่ะ
นะคะ
ซึ่งตอนนี้ทีมงานบอกว่าสายใกล้จะเต็มแล้วเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ 100 ท่านแรก รีบ add เดี๋ยวขอขึ้น QR code อีกรอบนึงนะคะ เบอร์โทร add นะคะ OK599 นะคะ ตอนนี้เนี่ยสายก็ติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ รีบ add ไลน์นะคะ รีบโทรติดต่อกันเข้ามาเลยนะ เพราะว่าแค่ 100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ กับพิเศษวันนี้นะคะ 97 บาท
อืม
อืม
5 วัน เริ่มเรียนเมื่อไหร่คะ
ค่ะเราจะเรียนกันทุกอาทิตย์นะคะก็เริ่มเรียนวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่สนใจนะคะรีบโทรเข้ามาเลยนะคะเพราะว่า100ท่านแรกเท่านั้นนะคะติดต่อมาที่
อืม ค่ะ
LINE แอดนะคะโอเค599นะคะหรือว่าเบอร์064 953 9535นะคะหรือสแกน QR code ได้เลยนะคะด่วนนะคะเพราะว่า100ท่านแรกเราถึงจะให้มีแบบครูพี่เลี้ยงเพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ครูพี่เลี้ยงเราไม่พอ
อืม
เราต้องการจะให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ดูประกบเลย
อืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้รีบโทรเลยนะคะเพราะถ้า101ท่านที่1ท่านที่101เนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามีแถม
ค่ะ อืม
TikTok นะคะแล้วก็ไลฟ์สดให้คนรักแล้วก็ควักตังค์ด้วย
ค่ะค่ะ อาค่ะ
นะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะโค้ชบีค่ะฝากบอกคุณผู้ชมหลายท่านหน่อยหลายคนมีงานประจำทำอยู่บางคนอาชีพมั่นคงแต่รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าการทำออนไลน์แล้วอาจจะทำให้ตัวเองกลัวเสียภาพลักษณ์ณวันนี้โค้ชบีเป็นอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ภาพลักษณ์ในอาชีพเดิมก็ดีแล้วก็หันมาทำออนไลน์มีอะไรอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมที่ชมอยู่บ้างเชิญค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะคือออนไลน์นะคะบอกเลยว่าข้อดีข้อเด่นของออนไลน์คือเราไม่มีหน้าร้านนะคะเราย้ายทุกอย่างเข้ามาข้างในออนไลน์แล้วเราไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะเราทำงานที่ไหนก็ได้นะคะภายใต้การทำงานของมือถือเพียงเครื่องเดียวแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยจะมีอิสระ เราเป็นนายตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง เรามีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็อิสรภาพทางการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าใครก็ตามที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ ๆ หรือว่า
ค่ะ
อาชีพเสริมนะคะ สามารถที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้นะคะ อาจจะพลิกชีวิตคุณไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ได้
อืม
นะคะ <chuckles>
ค่ะวันนี้นะคะย้ำโปรกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโค้ชบีนะคะสอนออนไลน์วันนี้นะคะแล้วก็แถมฟรี TikTok นะคะ add ไลน์มาได้เลยค่ะ LINE แอดนะคะ OK599 หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ064 953 9535 100 สายแรก100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ
อืม อันนี้ผมต้องไปเจอโค้ชบีไหมหรือว่าเราเรียนผ่านทางออนไลน์
อ๋อ เราเรียนออนไลน์ค่ะ แต่ว่าเราก็จะได้เจอกันนะคะ ทุกคนที่ติดต่อมาแล้วมาสมัครเรียนเนี่ยก็จะได้เจอกับโค้ชบีแล้วก็ทีมครูพี่เลี้ยงค่ะ ในคอร์สเรียนค่ะ
อ๋อไปเรียนในสถานที่หรือ
นะคะ เรียนกันเรียนในออนไลน์เราเรียนผ่าน
อ๋อเรียนในออนไลน์
ค่ะ
ซูมค่ะ
อาโอเคเรียนผ่านซูม
นะคะว่าตอนนี้ก็มันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะเราเรียน
ค่ะ
อืมๆๆ
ผ่านซูมก็เรียนกันได้เยอะๆเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณโค้ชบีนะครับขอบคุณยายไหม
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ